อ่ะถามถึงว่าค่ะรุ่นค่ะกับฉากเลิฟซีนของเบลล่าในละคร
ทำไมฮะ
เมื่อคืนค่อนข้าง
จูบกันแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอ่อจริงๆผมไม่ได้ดูครับ แล้วก็ผมไม่ได้ เอ่อซีเรียส แล้วก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นการทำงานซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
ผมก็เป็นนักแสดงผมจะรู้ดีเพราะว่าผมก็ผ่านฉากเลิฟซีนมา เยอะมาก
เออ
แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฉยๆนะครับ
จริงๆแบบฉากแต่ละครั้งก็ต้องมีมาขงมาขอกันไหมคะ
ไม่ต้องครับเราโตๆกันแล้วฮะ
อะฮะ
เรื่องงานนี้เราต้องปล่อยให้แบบ ลุยกันเต็มที่เพราะว่าเราไม่อยากให้ ต้องมามีอะไรมาขัดขวางอ่าการทำงานซึ่งมันเป็นอ่าศิลปะที่มันต้องใช้ ศิลปะในการทำงานอะไรเงี้ยพอมีอะไรต้องมาคิดว่าต้องทำอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้เนี่ยผมว่ามันอาจจะ
อืม
ทำให้ไม่โฟลว์ในการทำงานซึ่งผมก็ไม่เคยขอเหมือนกัน
เออ
อะฮะแต่เรา
จริงมีแซวกันไหมคะมีไปแซวมีไปแซวแซวกันไหม
แต่มีแซวอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่เวียร์
ไม่เลยครับไม่เลยไม่เคยแซวเลย
อะฮะ
อืมหรือว่าปล่อยให้เป็น
อืม
หน้าที่ใครที่มัน
ใช่ครับก็เผื่อเผื่อเราทำบ้างเขาจะได้ไม่ต้องมาถาม
เอาคือ
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วมันมันต้องมีอยู่แล้ว
เรียกว่าเหมือน win-win ทั้งคู่อย่างนี้เหรอ
ผมไม่ฮะผมว่ารู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมา มาซีเรียสนะ
เออ
เรื่องเรื่องการทำงานอาฉากเลิฟซีนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการทำงานก็คือการทำงานเนาะ เอ่องานกับชีวิตมันก็ต้องแยกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้แบบ
อืม
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ผมว่ามันดูใจแคบครับผม
อืมว่า
แล้วยังก่อนหน้านี้แบบมีมีได้ดูแล้วแบบเขินกันเองไหมพี่เวียบอก
มีแต่น้องอะชวนให้ดู
อืม
เราก็บอกว่าก็ดูอยู่แต่ว่าก็แบบ ก็มันก็ถ้าว่างก็ดูอ่ะอ่าอะไร
เออ
เออ
เงี้ยประมาณเนี้ยครับแต่ว่าเรา เราก็ สนับสนุนผลงานเขาอยู่แล้ว
อืม
ก็แบบแอบตามดูว่าแบบเป็นไงเรตติ้งเป็นยังไงบ้าง ยอดลงยอดไลฟ์อะไรเงี้ยคนดูอะไรเงี้ย
ตามตลอด
ก็มามาคุยมาโม้ให้ฟังตลอดครับ น้องเนี่ยละครเนี่ย เรตติ้งดีจริงๆจะได้รู้เอ่อเอ่อ
อืม
feedback จากเพื่อนๆรอบข้างมากกว่าว่าเพื่อนๆก็จะชอบดูละครแต่เออละครน้องสนุกนะเมื่อไหร่เวียจะมีละครสักทีอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ครับผม
อืม อืมเรียกว่าสรุปคือใจกว้าง
ต้องใจกว้างครับการทำงานต้องใจกว้างต้อง งานก็คืองานแล้วก็ อ่าชีวิตก็คือส่วนตัวก็แยกกัน
อืมมาถามเรื่องไปเที่ยวด้วยค่ะเป็นไงคะไปเที่ยวมาที่ผ่านมากับโน้นน้ำมา
เออก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมที่ได้ทำด้วยกันแล้วก็ เป็นอีก skill หนึ่งที่แบบ มันก็ไม่ยากไม่ง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเราได้ อาจจะไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราจะได้แบบ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้อ่าเมื่อก่อนอาจจะแบบแค่สกูบาหรือว่าเอ่อเที่ยวเดินตามหาดออกเรือ
อืม
อย่างนี้เราก็สามารถแบบอ่าเราสกูบาได้แล้วนะอะไรเงี้ยเรา
อืม
Free dive ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบเออมันก็ มีอะไรให้ทำมากขึ้น
อืม
เห็นเบลบอกว่าทริปนี้ค่อนข้างแบบสมบุกสมบันมากเพราะว่ามีดำน้ำปีนเขาอะไรเงี้ยเต็มที่เลย
ใช่ครับ ก็เวลาไปเราก็อยากทำกิจกรรมแบบ
เต็มที่
เต็มที่หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีเวลาว่างแบบมากเนาะเราก็ต้องทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็พอว่างทีเราก็เอ้ยแต่เราก็ไม่ได้อัดกันแบบวันหนึ่งแบบทำหลายอย่างนะไม่งั้นเดี๋ยว อาจจะโดนดุนะผมก็ต้องแบบอ่าวันนี้ก็วันนี้ก็แบบ hiking เบาๆนะอะไรเงี้ย
ทีละอย่าง ทีละอย่าง
อีกวันหนึ่งเราก็ไปแบบ <laughs> ไป free dive กันอะไรอีกวันหนึ่งเราก็ไปแบบสกูบ้ากันอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเหมือนทางเบลเองเขาก็แบบว่าขอแบบชิลๆบ้างแบบว่าไม่ต้องอัดแบบอัด
ใช่ครับเพราะว่าพี่ก็ชอบอัดแล้วน้องก็ชอบแบบหันมามองหน้าว่าแบบ
เยอะๆอะไรเงี้ย
พอไหม
ไม่เหนื่อยเหรอพอไหมเบาได้เบานะอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็สนุกครับเพราะว่า
เออ
เวลาที่เราได้ได้พักผ่อนมันก็มันทำอะไรมันก็สนุกครับ
อืม จริงรู้สึกไงหลายคนแซวว่าแบบว่าทะเลกลายเป็นน้ำเชื่อม
จริงๆทะเลมันก็หวานอยู่แล้วครับ
แล้วเราล่ะคะ
แต่จริงๆผมไม่เคยชิมนะ
แล้วคู่เราหวานไหมคะ
คู่เราอะครับก็ หวานมาตั้งแต่แรกครับ อยู่แล้ว
แล้วทะเลต้องเรียกพี่
ทะเลต้องเรียกลุง
อันนี้มีทริปต่อไปเลยยังคะพี่เวียปลายปีอะไรเงี้ย
ยังเลยครับยังเลยครับพอดีช่วงโควิดอ่าผ่านมามันทำให้ให้งานมากองกันช่วงปลายปีอ่าช่วงพฤศจิกาธันวามกรากุมภาสี่เดือนเนี้ยคือแบบเต็มทุกวันเลยครับทั้งคู่
อืม
เรียกว่าคู่
เลยครับ
คู่เราคือว่างปุ๊บก็สวีทปั๊บ
ถ้าว่างก็ต้องก็ต้องนิดนึงครับเติมหน่อยครับ
อืม
ต้องต้องหมั่นเติมครับผม
อืม